เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณแนน เรื่องที่คุณแนนเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นตอนที่คุณแนนกับเพื่อนสนิทไปเที่ยวที่เชียงใหม่ด้วยกันเมื่อปลายปีที่ผ่านมา การไปเที่ยวเชียงใหม่ในครั้งนี้ของทั้งสองคนครับมันเป็นการมาเที่ยวครั้งแรกที่เชียงใหม่เลยด้วยและประสบการณ์มาเที่ยวที่เชียงใหม่ครั้งแรกเนี่ยแหละครับคุณแนนได้ประสบการณ์หลอนกลับไปด้วย คุณแนนกับเพื่อนสนิทครับเขาเป็นพนักงานออฟฟิศแห่งหนึ่งที่อยู่ที่ชานเมืองกรุงเทพครับคุณผู้ฟังซึ่งตัวคุณแนนแล้วก็เพื่อนสนิทคนนี้เนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันแล้วคือเรียนห้องเดียวกันครับแล้วก็ฝึกงานที่เดียวกันแถมยังมาทำงานอยู่ในแผนกเดียวกันในบริษัทเดียวกันอีกด้วย พอดีว่าในปลายปีนั้นครับวันหยุดของทั้งคุณแนนแล้วก็เพื่อนสนิทคนนี้เนี่ยยังเหลือพอๆกันทั้งคู่อีกทั้งทั้งสองคนครับก็คือยังไม่มีแฟนแล้วก็ไม่มีครอบครัวด้วยกันทั้งคู่ด้วยพอเห็นว่ามีวันหยุดเหลือเท่ากันคุณแนนกับเพื่อนก็เลยคุยกันว่าจะไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันไหมเอาสัก3วัน2คืนโดยที่เพื่อนคนนี้เขาก็เห็นดีเห็นงามด้วยทุกอย่างครับตกลงลาหยุดพร้อมกันเพื่อที่จะไปใช้วันหยุดที่เหลือร่วมกันที่เชียงใหม่ เพื่อนสนิทคนนี้ของคุณแนนเขาชื่อว่าคุณลันครับคุณลันเขาจะเป็นคนที่มี character ออกจะห้าวๆหน่อยคือคล้ายกับทอมครับแต่จริงๆคุณลันเขาเป็นผู้หญิงปกติเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าภายนอกของคุณลันเขาจะค่อนข้างโผงผางนิดนึงหากคนที่ไม่รู้จักมาคุยกับคุณแนนกับคุณลันเนี่ยบางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณแนนกับคุณลันเป็นแฟนกันก็ได้ ในทริป3วัน2คืนนี้ครับมีการแบ่งหน้าที่แยกกันทำงานโดยที่ตัวคุณลันเนี่ยจะเป็นคนดูแลเรื่องการจองรถแล้วก็จองตั๋วเครื่องบินส่วนตัวคุณแนนเองจะเป็นคนจองโรงแรมที่พักแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับร้านอาหารแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในตอนที่ดูรายละเอียดเกี่ยวกับที่พักครับตัวคุณแนนเองก็พยายามดูรีวิวแล้วดูข้อมูลต่างๆนานาเท่าที่จะพอหาได้ว่าโรงแรมที่หาเนี่ยมันโอเคไหมแล้วก็ service ดีหรือเปล่าและในก่อนหน้านั้นคุณแนนกับคุณลันเขาก็ตกลงกันครับว่าจะนอนโรงแรมในเมืองกันทั้ง2คืนเลยเอาแบบที่โรงแรมราคาไม่แพงมากเพราะว่าต้องการจะใช้เงินในการท่องเที่ยวแล้วก็การกินมากกว่าการนอน และการหาข้อมูลโรงแรมครับนอกจากจะหาทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็หาตามแอปการจองโรงแรมทั่วไปในตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะจองแยกวันกันนะครับก็คือนอนวันละโรงแรมกันไปเลยแต่พอคุณแนนเขากดไปกดมาดันไปเจอโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่กลางเมืองพอดูโปรไฟล์ไปมาโรงแรมนี้มันก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูจากรูปแล้วโรงแรมมันไม่ได้ทันสมัยอะไรขนาดนั้นแต่พอกดออกมาจากแอปแล้วครับคุณผู้ฟังมันมี pop-up เด้งขึ้นมาคล้ายกับเป็น flash sale หรือว่าเป็นโปรโมชั่นที่มันเด้งขึ้นมาที่หน้าจอและโปรโมชั่นที่คุณแนนเขาเห็นเนี่ยคือถ้าหากว่านอนที่โรงแรมแห่งนี้2คืนราคาของโรงแรมทั้ง2คืนเนี่ยมันจะถูกลงมาอีกประมาณ 20% ซึ่ง 20% เนี่ยมันคือเงินหลายร้อยบาทเลยและพอตัวเองเห็นโปรโมชั่นแบบนั้นแล้วก็เลยหันไปปรึกษาเพื่อนปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีโดยที่สรุปแล้วก็คือทั้งสองคนเนี่ยจองโรงแรมแห่งนี้นอนกันทั้ง2วันเลยและซึ่งโรงแรมแห่งนี้เนี่ยแหละครับมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ในวันออกเดินทางครับทั้งสองคนเนี่ยมาถึงเชียงใหม่ในช่วงสายๆพอมาถึงเนี่ยก็รับรถที่เช่าเอาไว้ที่สนามบินแล้วก็ขับรถไปเที่ยวในตัวเมืองก่อนเลยซึ่งกว่าที่จะเข้าโรงแรมเนี่ยมันก็ช่วงเย็นแล้วกะว่าจะเข้าไปพักสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะออกมาถนนคนเดินในตัวเมืองในตอนที่เข้าไปถึงโรงแรมครับคุณผู้ฟังคุณแนนกับเพื่อนก็ไม่ได้มีความสงสัยหรือว่าเห็นอะไรผิดสังเกตกันเลยจนในตอนที่เช็คอินแล้วก็เข้ามาที่ห้องพัก ตัวเองก็ถามเพื่อนไปประมาณว่า เออโรงแรมนี้มันดูเก่าๆเนาะเห็นอยู่กลางเมืองนึกว่าจะเป็นโรงแรมใหม่ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้มันเก่าจริงๆครับคุณผู้ฟังแต่มันเก่าแบบพอจะอยู่ได้หากเทียบราคาค่าห้องที่จ่ายไปแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลคือมันไม่ได้เก่าแบบโบราณน่ากลัวนะครับมันเป็นโรงแรมเก่าแบบสมัยใหม่ที่เหมือนกับว่าโรงแรมมันเคยถูกรีโนเวทแล้วก็ถูกปรับปรุงมาแล้วแต่ตรงนี้ตัวเจ้าของเรื่องเองเขาก็ไม่รู้นะครับว่าโรงแรมถูกเปลี่ยนชื่อมาบ้างหรือเปล่าซึ่ง location ของโรงแรมนี้เนี่ยต้องเรียกว่ามันเป็นทำเลทองนะครับเพราะว่ามันอยู่กลางเมืองเลยและนอกจากนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยส่วนมากก็จะเห็นเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างเยอะด้วยอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวประเภท backpacker ที่เขามาเที่ยวแล้วก็ไม่ได้ต้องการโรงแรมหรูมากมายนักเพราะว่าราคาโปรโมชั่นของโรงแรมแห่งนี้เนี่ยยิ่งอยู่นานหรือว่ายิ่งอยู่หลายวันราคามันยิ่งถูกลงไปเรื่อยๆหลังจากที่ทั้งสองคนครับเอาของมาเก็บที่ห้องพักแล้วก็นั่งพักกันได้ไม่นานนักคุณแนนกับเพื่อนก็ออกไปถนนคนเดินแล้วก็เที่ยวในตัวเมืองกันจนดึกวันนั้นจำได้ครับว่าตัวเองกับเพื่อนเนี่ยดื่มกันเข้ามานิดหน่อยนิดเดียวจริงๆครับไม่ได้ถึงกับขนาดเมามากจนไม่รู้เรื่องแล้วก็ขับรถไม่ได้พอเริ่มดึกคุณแนนกับเพื่อนก็ขับรถกลับโรงแรมกันในจังหวะที่คุณแนนเสียบคีย์การ์ดในห้องและไฟฟ้าในห้องมันสว่างขึ้น อยู่ๆมันก็มีกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งที่มันเป็นกระเป๋าล้อลากมันค่อยๆไหลลงมาจากทางหัวเตียง ในตอนนั้นทั้งสองคนเนี่ยคือเห็นพร้อมกันต่อหน้าต่อตาเลยและก็ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ๆทำไมกระเป๋าเดินทางใบนั้นมันถึงไหลออกมาจากจุดที่วางได้ และมันดันไหลมาหยุดตรงตำแหน่งประตูห้องให้คุณแนนกับเพื่อนเห็นชัดๆอีกด้วยและที่สำคัญทำไมกระเป๋ามันเพิ่งไหลมาตอนนี้ในเมื่อก่อนหน้านั้นเนี่ยออกไปเที่ยวกันตั้งหลายชั่วโมงไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย พอเห็นแบบนั้นแล้วตัวเองกับเพื่อนถึงกับมองหน้ากันจนคุณลันเขาพูดขึ้นมาว่า มันก็แค่บังเอิญมั้งมึง คุณแนนในตอนนั้นก็ได้แต่พยักหน้ารับไปครับแต่ในใจลึกๆแล้วรู้สึกว่าตัวเองกลัวมากปกติแล้วตัวเองก็ไม่ได้ชอบเรื่องผงผีอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วย จนในกลางดึกของคืนวันนั้นครับในขณะที่ทั้งสองคนนอนหลับไปแล้วตัวคุณแนนเองนั่นแหละเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากทางตู้เสื้อผ้าจนทำให้ตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นมากลางดึกเลยคือด้วยตำแหน่งที่ตัวคุณแนนเขานอนครับคุณผู้ฟังตัวเขานอนทางขวาของเตียง6ฟุตของโรงแรมนี้ซึ่งข้างเตียงมันจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่มันไม่ใช่ตู้ built-in ครับมันเป็นตู้เสื้อผ้าที่เป็นไม้อัดเคลือบลามิเนตแล้วก็ประกอบขึ้นมาแบบน็อกดาวน์ใช้น็อตขันอีกทีนึงเพราะฉะนั้นครับตู้เสื้อผ้าใบนี้มันก็เลยไม่ได้สูงจนชนเพดานซึ่งที่ด้านบนตู้เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆตอนนั้นคุณแนนเขาได้ยินเสียงดัง ตึก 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 ตัวเขามั่นใจมากครับว่ามันดังมาจากตู้เสื้อผ้าในห้องนอนที่นอนเนี่ยแหละแต่ด้วยความที่ตอนนั้นตัวเองง่วงมากแล้วก็หลับไปแล้วด้วยคุณแนนเขาจึงคิดว่ามันน่าจะเป็นเสียงของไม้แขวนมันแกว่งกระทบกันหรือเปล่าในตอนนั้นไม่ได้คิดเลยครับว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าในห้องเนี่ยมันเปิดแอร์แล้วก็ไม่ได้เปิดหน้าต่างด้วยมันจะมีลมที่ไหนพัดเข้ามาในตู้เสื้อผ้าได้ยังไงความรู้สึกมันคล้ายกับคนละเมอครับคือมันไม่สามารถหาคำตอบได้มันก็เลยจินตนาการไปต่างๆนานาแล้วก็คล้อยหลับลง จนในตอนเช้าคุณแนนกับเพื่อนขับรถออกมาเที่ยวดอยกันระหว่างที่ทั้งสองคนนั่งรถไปด้วยกันเนี่ยก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยและพอคุยไปคุยมาคุณลันเขาก็ถามขึ้นมาว่า เออมึง เมื่อคืนน้ำที่โรงแรมไม่ไหลเหรอวะ คุณแนนเองพอได้ยินคำถามจากเพื่อนแบบนั้นก็ถามกลับไปในทันทีว่าทำไมเหรอซึ่งคุณลันเขาก็บอกครับเขาเองได้ยินเสียงเหมือนลูกบิดที่อ่างล้างหน้ามันเป็นลูกบิดที่ใช้เปิดก๊อกน้ำที่อ่างล้างหน้านั่นแหละครับ และเสียงที่เขาได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงแบบบิดปิดปิดเปิดเปิดอยู่พักหนึ่ง พอคุณลันเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็เข้าใจว่าคุณแนนตื่นขึ้นมากลางดึกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็บิดลูกบิดที่ก๊อกน้ำแล้วน้ำมันไม่ไหลเพราะว่าเสียงลูกบิดเนี่ยมันคล้ายกับเสียงที่มันเป็นสนิมฝืดๆอยู่ด้านใน พอตัวเองได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้นเนี่ยคุณแนนเองก็ใจเต้นเลยบอกเพื่อนกลับไปว่าเมื่อคืนเราไม่ได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตัวเขาเองเนี่ยน่าจะหูฝาดหรือเปล่าซึ่งคุณลันเขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาได้ยินจริงๆแล้วก็ได้ยินอยู่หลายนาทีด้วยคุณแนนเองพอได้ยินแบบนั้นก็เลยถือโอกาสเล่าเรื่องที่ตัวเองได้ยินเสียงที่มันดังมาจากทางตู้เสื้อผ้าให้กับเพื่อนฟังเหมือนกันซึ่งพอคุณแนนเล่าไปคุณลันเองเขาก็บอกครับว่าเขาก็ได้ยินเหมือนกันเสียงที่ดังมาจากทางตู้เสื้อผ้าน่ะแต่ว่าตัวเขาเองเข้าใจว่าเป็นเสียงมือถือของคุณลันสั่นซึ่งพอเข้าใจแบบนั้นแล้วตัวเองก็เลยไม่ได้สนใจอะไร พอทั้งสองคนเล่าเรื่องที่ตัวเองต่างคนต่างเจอให้กันและกันฟังคุณแนนกับคุณลันก็เลยพูดขึ้นมาทีเล่นทีจริงว่า หรือที่ห้องในโรงแรมที่พวกเราอยู่มันมีผีวะ ตอนอยู่ด้วยกันตอนนั้นมันยังกลางวันแสกๆครับใจหนึ่งก็กลัวอีกใจหนึ่งก็ขำต่างคนต่างไม่เคยเจอผีด้วยกันทั้งคู่เลยด้วยและหลังจากที่ลงมาจากดอยในตอนเช้าครับคุณแนนกับเพื่อนก็เลยไปไหว้พระขอพรขอให้พระท่านคุ้มครองจากผีในโรงแรมที่ตัวเองอยู่เนี่ยแหละ ในช่วงกลางดึกของคืนวันนั้นครับซึ่งมันจะเป็นคืนสุดท้ายที่คุณแนนจะอยู่ที่เชียงใหม่ช่วงสายของวันพรุ่งนี้ทั้งสองคนจะบินกลับกรุงเทพกันในระหว่างที่กำลังนอนหลับซึ่งตัวคุณแนนเองคิดว่าน่าจะหลับไปหลายชั่วโมงแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าเวลาตอนนั้นเนี่ยมันใกล้จะรุ่งเช้าแล้วด้วยเพราะว่าตอนที่รู้สึกตัวว่าตัวเองตื่นขึ้นคุณแนนได้ยินเสียงแว่วๆของนกที่มันร้องบินหากินตั้งแต่เช้ามืดเนื่องจากตัวเองนอนข้างหน้าต่างด้วยครับมันก็เลยได้ยินชัดเป็นพิเศษหากคาดการเวลาในตอนนั้นน่าจะประมาณตี 5กว่าๆได้การตื่นขึ้นมากลางดึกของคุณแนนในคืนนี้มันมีสาเหตุมาจากเสียงเดิมที่ได้ยินเหมือนเมื่อคืนเลยคือมันเป็นเสียงดังตึก ตึก เสียงเหมือนคนกำลังเคาะอะไรสักอย่างดังมาจากทางตู้เสื้อผ้า และทันใดนั้นที่ตัวเองรู้สึกตัว คุณแนนก็ขยับตัวแล้วก็เอียงตัวไปทางขวา ภาพตรงหน้าของคุณแนนตอนนี้ก็คือเงาดำๆของผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนอนสายเดี่ยวสีดำ ผู้หญิงคนนั้นเขานั่งห้อยตัวลงมาจากตู้เสื้อผ้า เสียงดังตึกตึกที่ได้ยินเป็นจังหวะ และมันก็เป็นเสียงต้นเหตุที่ทำให้ตื่นขึ้นมากลางดึก มันคือเสียงของการแกว่งเท้ามากระทบกับประตูตู้เสื้อผ้า ตอนที่คุณแนนเห็นตอนนั้นตัวเองก็กรี๊ดดังลั่นห้อง จนคุณลันที่นอนอยู่ข้างๆเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็ถามด้วยความตกใจว่าแนนเป็นอะไร ทำไมถึงต้องกรี๊ดแบบนั้น ตอนนั้นตัวเองก็กลัวมากครับ กลัวจนเอาผ้าห่มคลุมหัวเอาไว้ บอกให้เพื่อนรีบไปเปิดไฟห้องหน่อย เปิดม่านหน้าต่างด้วย และตอนที่เอาผ้าห่มที่คลุมโปงตัวเองออกจากหัวเนี่ย ตัวเองก็ลุ้นสุดๆเลย กลัวว่าผู้หญิงที่เห็นบนตู้เสื้อผ้าเขาจะยังอยู่หรือเปล่า แต่พอเอาผ้าห่มออกมาแล้วก็มีแต่คุณลันเนี่ยแหละ ตกใจเสียงกรี๊ดของตัวเองจนหัวฟูเลย ในตอนที่ตัวเองพอจะรวบรวมสติได้ คุณแนนก็เล่าเรื่องที่เจอเมื่อกี้ให้กับคุณลันฟัง แล้วก็ยืนยันกับเพื่อนไปว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ เพราะว่าตัวเองเห็นเป็นคนจริงๆ แล้วก็นั่งอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้าจริงๆ ซึ่งคุณลันเองเขาก็ไม่ได้แย้งอะไรนะครับ ด้วยความที่สนิทกันมาก ถึงตัวคุณลันเองจะไม่ได้เห็น แต่คุณลันก็คงจะเชื่อในสิ่งที่คุณแนนพูดอย่างแน่นอน สรุปแล้วก็คือคุณแนนกับเพื่อนเนี่ยรีบอาบน้ำแล้วก็เก็บของออกจากห้องพักที่โรงแรมแห่งนั้นทันที คือออกก่อนเวลาที่กำหนดแล้วก็ออกก่อนเวลาที่จะนัดกันไว้ด้วย รีบเช็คเอาท์ตั้งแต่เช้ามืด แล้วก็ไปต่อคิวกินปาตั้งโกร้านดังกัน ภาพที่คุณแนนเห็นเนี่ยรายละเอียดมันไม่ค่อยชัดนัก แต่ว่าภาพมันติดตามากๆ ภาพของผู้หญิงตัวเล็กๆใส่ชุดสายเดี่ยวสีดำนั่งแกว่งเท้าอยู่บนตู้เสื้อผ้า เรียกได้ว่าหลอนติดตาไปเป็นสัปดาห์เลย ซึ่งหลังจากที่ตัวเองกับเพื่อนกลับมาจากเชียงใหม่ครับ ด้วยความที่คุณลันเขาก็อยากรู้เรื่องราวที่คุณแนนเจอ คุณลันก็เลยไปลองค้นหาประวัติในอินเทอร์เน็ตดู ไม่ว่าจะเป็นเว็บบอร์ดดัง หรือตามแอปจองโรงแรมต่างๆที่มีคนเคยรีวิวเอาไว้ ซึ่งมันก็เจอจริงๆครับ อย่างแรกเลยคือในแอปจองโรงแรมที่เจอเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือในแอปจองโรงแรมที่สามารถรีวิวเป็นดาวได้ มันมีชาวต่างชาติคนหนึ่งเขามาพักที่โรงแรมแห่งนี้ แล้วก็เจอเหตุการณ์คล้ายกับคุณแนนเลย โดยที่เขาพิมพ์รีวิวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอดีว่าคุณลันเขาอ่านภาษาอังกฤษออก แต่ว่าคุณแนนเนี่ยอ่านไม่ออก ตอนจองโรงแรมก็เลยมองข้ามรีวิวที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดไปเลย ฝรั่งคนนี้ครับเขารีวิวเอาไว้ว่า กลางดึกของคืนหนึ่งที่เขาพักที่โรงแรมนี้ มันมีเสียงดังมาจากทางตู้เสื้อผ้าในห้องที่เขานอน ซึ่งพอเปิดประตูตู้เสื้อผ้าไปแล้วกลับเจอแต่คราบน้ำสกปรกแล้วก็มีราขึ้น และเสียงที่ฝรั่งคนนี้เขาได้ยินเนี่ย เสียงมันดังอยู่ค่อนคืนเลยทำให้ฝรั่งคนนี้เขานอนลำบาก ซึ่งรีวิวของนักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ยแหละครับ คือเครื่องยืนยันว่าเสียงที่คุณแนนได้ยินมาจากทางตู้เสื้อผ้าของห้องพักที่โรงแรมแห่งนี้ มันไม่ได้มีแค่คุณแนนคนเดียวที่ได้ยิน ท้ายที่สุดเรื่องราวที่คุณแนนเจอผีที่โรงแรมกลางเมืองเชียงใหม่แห่งนี้ตัวเองก็ไม่รู้สาเหตุการมาปรากฏตัวของผีผู้หญิงคนนั้นหรอกนะครับแถมการค้นหาข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เจอแค่รีวิวของฝรั่งคนนั้นในแอปจองโรงแรมเท่านั้นประวัติของโรงแรมแห่งนั้นหรือว่าคดีต่างๆหรือว่าข่าวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยทั้งคุณแนนแล้วก็คุณลันก็หาไม่เจอเหมือนกัน เรื่องราวนี้คุณผู้ฟังต้องบอกว่าผมได้ยินคุ้นๆเหมือนกันนะคุณผู้ฟังอาจจะไปย้อนฟังก็ได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่อง A-Time หรือไม่ก็ The Shock นะครับโรงแรมแห่งนี้เนี่ยน่าจะเคยมีประวัติจริงๆนั่นแหละแต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นห้องเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคล้ายกันคือเจอผีในลักษณะเดียวกันแต่เจ้าของเรื่องเขาไม่เคยไปเล่าที่ไหนให้ใครฟังนะครับนอกจากที่ช่องเราช่องแรกเลยแน่นอนแหละครับคุณผู้ฟังการที่วิญญาณเขาสิงสู่อยู่ในห้องพักเล็กๆแห่งนั้นหรือไม่ก็ห้องพักในโรงแรมแห่งนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเคยมีประวัติอะไรสักอย่างโรงแรมที่มันเก่ามากๆแล้วหรือว่าอายุมากๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเคยมีเรื่องราวหรือว่าผ่านอะไรมามากมายให้ผมเดานะวิญญาณผู้หญิงคนนั้นน่าจะเคยเสียที่นั่นแหละไม่ว่าทางใดทางหนึ่งครับเขาอาจจะโดนปลิดชีวิตจนเป็นคดีความหรือไม่ตัวเขาเองอาจจะคิดสั้นพุ่งเหลาลงไปจากโรงแรมหรือไม่ก็หาอะไรทานที่มันเป็นพิษต่อร่างกายทำให้เขาไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้อีกครั้งอะไรทำนองนั้นนั่นแหละครับคุณผู้ฟังผมคิดว่าผีประมาณนี้เนี่ยเขาอาจจะพยายามขอส่วนบุญนะเพราะว่าการมาเคาะเป็นจังหวะหรือว่าการแกว่งเท้าให้คุณแนนได้ยินเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งอย่างที่เขาเองสามารถแสดงให้เห็นหรือว่าแสดงให้รับรู้ได้ว่าตัวเขาเองอยู่ในสถานที่แห่งนั้นและตัวเขาเองก็ไม่ได้ไปไหนดวงวิญญาณดวงนั้นเขาอาจจะต้องการบุญหรือไม่ก็รอคอยระยะเวลาให้เขาสามารถไปผุดไปเกิดหรือว่าไปชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาได้ทำมาได้ตรงนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับคุณผู้ฟังไม่ใช่สาระหรือว่าไม่ใช่เรื่องจริงคุณผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย หากเรื่องนี้คุณผู้ฟังเคยฟังมาแล้วครับไม่ว่าทางช่องทางไหนก็แล้วแต่สามารถมาแชร์เรื่องราวนี้ที่เคยได้ฟังกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยผมและทีมงานยินดีรับฟังความคิดเห็นของทุกท่าน อย่างที่คุณผู้ฟังส่วนใหญ่ทราบดีครับก็คือเสียงผมตอนนี้น่าจะได้ยินว่ามันแปลกนิดนึงเนาะหลายท่านยังไม่ทราบครับถ้าไม่ได้ติดตามทางแฟนเพจก็รบกวน Follow นิดนึงนะครับคุณผู้ฟังผมจะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทางช่องให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังก็คือผมเพิ่งติดโควิดมาครับแล้วก็เพิ่งหายอาการเพิ่งจะดีขึ้นแล้วก็ออกมาจากโรงพยาบาลได้ประมาณไม่กี่วันนี้เองแต่เสียงก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับการตัดต่อคลิปวิดีโอตอนนี้เนี่ยทีมตัดทำได้ค่อนข้างยากมากๆเพราะว่าตัวผมเองพูดไปแล้วก็ไอไปแทบจะทุกๆ5วินาทีเลยก็ว่าได้ครับทีมตัดเลยทำงานค่อนข้างหนักและตัวผมเองตอนนี้เนี่ยก็มีอาการที่ค่อนข้างพูดเยอะมากไม่ได้ครับมันจะหายใจไม่ทันครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้งานของทางช่องก็เลยออกช้านิดนึงนะครับซึ่งผมก็อยากจะบอกข่าวร้ายคุณผู้ฟังว่า หลังจากนี้ครับทางช่องเราจะกลับมาทำงานให้มัน flow ได้ตามปกติเนี่ยน่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปเลยซึ่งหากมีโอกาสเป็นไปได้ครับในช่วงสัปดาห์นี้ผมก็จะพยายามทำคลิปลงให้ซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงวันที่15เป็นต้นไปที่ทางช่องจะสามารถทำคลิปลงได้ในทุกๆวันเหมือนเดิมเนื่องจากตัวผมเองผู้ให้เสียง Podcast ของทาง108เรื่องหลอนเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วก็ทำงานได้แล้วแต่ว่าโควิดเนี่ยสิครับมันดันลามไปติดคนอื่นๆในสตูด้วยทำให้คนรอบตัวของผมตอนนี้ครับต่างคนต่างเป็นโควิดกันเกือบหมดเลยผมกลับมาทำงานได้คนอื่นเขากลายเป็นต้องหยุดงานแทนก็ตามนั้นนั่นแหละครับคุณผู้ฟังสุดวิสัยจริงๆไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นช่วงนี้คลิปใหม่อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าหลังวันที่15เป็นต้นไปเนี่ยคลิปใหม่ของทางช่องน่าจะกลับมาโฟลว์เป็นปกติแล้วฝากติดตามด้วยนะครับในช่วงนี้ก็รบกวนฟังตอนเก่าๆไปก่อนหรือว่าถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดมีเรื่องเล่าต่างๆนานาสามารถทักมาพูดคุยกับพวกเราได้ที่แฟนเพจนะครับหากทีมงานสามารถตอบได้ก็จะตอบคุณในทันทีเช่นเดิมและในช่วงนี้ไม่ใช่แม้แต่คลิปใหม่นะครับการตอบคอมเมนต์ของทางช่องก็อาจจะล่าช้าตามไปด้วยเช่นเดียวกันขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเป็นแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการเพียงเท่านี้ครับมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอนี้ของทางพวกเราให้พวกเราได้มีสมาชิกใหม่ๆมารับฟังเพิ่มขึ้นในทุกๆวันสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ